สวัสดีครับ พบกับผมช่องเคาะบอลนะครับ ที่จะมาเคาะบอลประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ครับ วันนี้ก็คัดศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาให้ทั้ง แปด คู่เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นครับ ขอไปสรุปผลงานเมื่อวานกันก่อนดีกว่าครับ คู่ วี พี สอง ตัวที่ผมให้ไปนะครับ ก็จะเป็นคู่ของลินคอนกับแบ็กพูลนะครับที่สามารถข้ามกำแพงได้ ก็จะเป็นทางฝั่งของแบ็กพูลครับสามารถชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์เลยครับ คู่นี้ก็เฮกันไปครับ และก็สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางของวันนี้รวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้เน้นๆกันวันต่อวันเลยนะครับรบกวนแอดมาได้เลยครับที่ แอท เค บี สามสาม แอท เค บี สามสาม อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ส่วนฟุตบอลที่น่าสนใจวันนี้ครับ คู่แรกครับบิ๊กแมตช์ประจำวันของเราเป็นการพบกันระหว่างบาร์เซโลนากับอตาลันตาครับ คู่ที่สองแอสตันวิลล่ากับเซลติก คู่ที่สามสตุตการ์ดกับเปเช่ คู่ที่สี่ พี เอส วี ไอโฮเฟนกับลิเวอร์พูล คู่ที่ห้าแมนซิตี้กับคลับบรูซ คู่ที่หกยูเวนตุสกับเบนฟิก้า คู่ที่เจ็ดคิโรนากับอาร์เซนอล และคู่สุดท้ายครับบาเยิร์นมิวนิกกับสโลวานบาติสซาวาครับและก็อย่าลืมคู่ วี พี ของเรานะครับ เป็นการพบกันระหว่างแบดกับเรอัลมาดริดนะครับ เตะกันเวลาตีสามและก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ก็มาเริ่มกันที่คู่แรกของเราเลยนะครับ เป็นบิ๊กแมตช์ประจำวัน เป็นการพบกันระหว่างบาร์เซโลนากับอตาลันตานะครับ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ เตะกันเวลาตีสามราคาแรกเปิดให้บาร์ซ่าต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ ผลงานใน ยู ซี แอล ของบาร์ซ่านะครับ ก็รั้งอันดับสองอยู่รองจ่าฝูงครับ แข่งเจ็ดนัดชนะหกเสมอศูนย์แพ้หนึ่งครับยิงได้ ยี่สิบหก เสียแค่ สิบเอ็ด มีอยู่ สิบแปด แต้ม ส่วนอตาลันตานะครับ อยู่อันดับเจ็ดของศึกยูฟ่าเนี่ยแหละครับ แข่งเจ็ดนัดชนะสี่เสมอสองแพ้หนึ่งครับ ยิงได้ สิบแปด เสียแค่สี่ มีอยู่ สิบสี่ แต้มครับ ส่วนผลงานในลีกของตัวเองนะครับ บาร์ซ่าก็มาจากลาลิกาสเปนครับ อยู่อันดับสามของตาราง แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ สิบสาม เสมอสาม แพ้ห้า ครับ ยิงได้ ห้าสิบเก้า เสีย ยี่สิบสี่ มีอยู่ สี่สิบสอง แต้มครับ ค่า win rate อยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอตาลันตาครับก็มาจากกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับ อยู่อันดับสามของตาราง แข่ง ยี่สิบสอง นัดชนะ สิบสี่ เสมอสี่ ครับ แพ้สี่ ยิงได้ สี่สิบแปด เสียแค่ ยี่สิบห้า มีอยู่ สี่สิบหก แต้ม ค่า win rate ก็อยู่ที่ หกสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ Head to Head ของคู่นี้นะครับ ไม่เคยพบกันมาก่อน เป็นการพบกันครั้งแรกครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดในรายการนี้นะครับ ของบาร์ซ่าก็ชนะมา ห้า นัดรวดเลยครับ นัดล่าสุดก็ไปชนะเบนฟิก้ามาครับ ห้าประตูต่อสี่เลยครับ นัดก่อนหน้าชนะดอร์ทมุนด์ สามสอง ชนะแบส สามศูนย์ ชนะเซอร์เวนาชเวด้า ห้าสอง แล้วก็ชนะบาเยิร์นครับ สี่หนึ่ง ส่วนอตาลันตาครับก็ดีไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ครับ เพราะว่าชนะ สาม แพ้หนึ่ง เสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดก็ไปชนะสตวร์มกราซมาครับ ห้าศูนย์ นัดก่อนหน้าแพ้เรอัลมาดริด สองสาม ชนะยังบอย หกหนึ่ง ชนะสตุตการ์ด สองศูนย์ และก็เสมอเซลติก ศูนย์ศูนย์ ครับ สภาพความพร้อมล่าสุดของบาร์ซ่านะครับ เจ้าบ้านอย่างไร้เงาแข้งเดี้ยงหน้าเดิมอย่าง มาร์คอังเดร เตรสเตเกนนะครับ ในด่านมือหนึ่งครับ ที่ปิดเทอมยาวไปก่อนเพื่อน รวมถึงดานิโอโม มาร์คเบอร์นาลกับอิเนโกมาติเนสครับ ที่ยังกลับมาช่วยทีมไม่ได้ ส่วนการจัดทัพครับ น่าจะมีการ rotation หลายจุดครับ เนื่องจากการันตีเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขณะที่ระบบการเล่นยังคงยึดแผน สี่สองสามหนึ่ง ครับ โดยมี อิกนาซิโอ เปนยา เอ็ดดอร์ฟอร์ด เอริกกาเซีย เปาคูบาซี่ เคราร์ดมาติน แฟรงกี้เดยอง มาร์กาซาโต เฟมินโลเปส ปาโบตอเร่ ราฟินยา แล้วก็เฟรันตอเรสครับ ส่วนอาตาลันต้าครับ ทีมเยือนครับ เหลือแข้งเดียงหน้าเดิมอย่าง โอดิลอน คอนซูนูครับ แข้งแนวรับกองหลังอย่าง จานุก้า สมามาก้าครับ ส่วนการจัดทัพคาดว่าน่าจะมาระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับ น่าจะมีมาโก้ คาเนเซกิ ราฟาเอล โดลอย อิซักไฮ เซอัตโคลซินัก มาโก้ ปาเลสตา มาเทนเดลูน เอเดซอน ดาวิเด สปาคอสตา ชาวเดอเคเตเลเล่ อเดโมลา ลุกแมน และก็มาเตโอ เลเตกีครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้บาร์เซโลนาครับลอยตัวแล้วครับพอเข้ารอบเป็นทางการแถมวันนี้ส่งสำรองลงเยอะครับคงคาดหวังอะไรมากไม่ได้ครับแม้กว่าชัยในถิ่นรายการนี้มาสามแมตช์ครับที่ผ่านมาก็ตามแต่อันอตาลันตาครับซึ่งต้องการสามแต้มเข้ารอบอัตโนมัติเพราะชั่วโมงนี้มีอยู่เก้าแต้มเท่านั้นครับแรงจูงใจสูงกว่าชัดเจนครับอีกทั้งผลงานเริ่มมาครับเมื่อเข้าวินสองนัดติดประกอบกับสถิตินอกรัง ยู ซี แอล ครับก็ดุดันครับฟาดชัยมาติดต่อกันสามครั้งแล้วครับจึงน่าจะสู้กับเจ้าถิ่นแล้วเข้าไปรอรอบต่อไปได้อย่างไม่ยากเย็นครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้เสมอที่สองต่อสองครับให้อยู่รองอตาลันตาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ คู่ที่สองของเรานะครับก็ยังคงอยู่กับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ทุกคู่วันนี้ก็เป็นศึกยูฟ่าหมดเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างแอสตันวิลล่ากับเซลติกนะครับเตะกันเวลาตีสามครับราคาแรกเปิดมาให้แอสตันวิลล่าต่อหนึ่งลูกครับผลงานใน ยู ซี แอล ของแอสตันวิลล่านะครับอยู่อันดับเก้าของตารางครับแข่งเจ็ดนัดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สองครับยิงได้เก้าเสียสี่มีอีกสิบสามแต้มส่วนทางฝั่งของเซลติกนะครับอยู่อันดับสิบแปดเลยครับแข่งเจ็ดนัดชนะสามเสมอสามแพ้หนึ่งครับยิงได้สิบเอ็ดเสียสิบมีสิบสองแต้มผลงานในลีกของตัวเองนะครับของแอสตันวิลล่าก็มาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอยู่อันดับแปดแข่งยี่สิบสามนัดชนะสิบเสมอเจ็ดแพ้หกยิงได้สามสิบสี่เสียสามสิบห้ามีอยู่สามสิบเจ็ดแต้มครับค่า win rate อยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซลติกนะครับก็มาจากลีกสกอตแลนด์ครับอยู่อันดับหนึ่งของตารางของตัวเองเลยครับแข่งยี่สิบสามนัดชนะสิบเก้าเสมอสามแพ้หนึ่งครับยิงได้หกสิบสี่เสียแค่สิบเอ็ดมีหกสิบแต้มครับค่า win rate อยู่ที่ แปดสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ Head to Head ของคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับเป็นการพบกันครั้งแรกฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการนี้นะครับของแอสตันวิลล่าครับนัดล่าสุดก็ไปแพ้โมนาโกมาครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งนัดก่อนหน้าชนะไลซิก สามสอง เสมอยูเว่ ศูนย์ศูนย์ แพ้คลับบรูซ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ชนะโบโลญญา สองศูนย์ ครับ ส่วนเซลติกครับชนะสองเสมอสามครับนัดล่าสุดก็ไปชนะยังบอยมาได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นัดก่อนหน้าเสมอซาเก็บ ศูนย์ศูนย์ เสมอคลับบรูซ หนึ่งหนึ่ง ชนะไลซิก สามหนึ่ง แล้วก็เสมออตาลันตาครับ ศูนย์ศูนย์ สภาพทีมล่าสุดของแอสตันวิลล่านะครับของกุนซืออูไนเอเมรี่ครับเพิ่งจะเปิดรังเจ้าเวสต์แฮมมา หนึ่งหนึ่ง ครับในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกนะครับจะไม่สามารถใช้งานดอนเยนมาเล่นกับอันเดสกาเซียครับสองแข้งใหม่ที่ไม่ได้ลงทะเบียนไว้เช่นเดียวกับจอห์นแม็กกิน เปาตอเรส และก็ลอร์ดบาร์ลีย์ครับเป็นตัวเจ็บครับซึ่งยังไม่หายดีทั้งหมดคาดว่าเอมิลี่น่าจะเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยมีเอมิลิโน มาร์ติเนส แมทธิวแคช ลามาเล่ โบกาเด เอซี่คอนซา ลูกาดีน ยูริตานมอง บูบาก้ากามารา เลออนไบลี่ มอร์แกนโรเจอร์ จาคอบแรมซี่ และก็โอลีวัตกินครับ ส่วนเซลติกนะครับของกุนซือแบรนดอนโรเจอร์นะครับเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะอย่างบ่อยมาได้ หนึ่งศูนย์ ครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับและก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานไดเซนไมดะครับตัวรุกแดนปาดิบครับที่ติดโทษแบนตรงจากเกมดังกล่าวครับเช่นเดียวกับโอดินโฮมครับกับเจมส์ฟอเรสสองแข้งค้างสต็อกครับซึ่งอยู่ระหว่างพักฟื้นรักษากายครับ คาดว่าโรเจอร์นะครับเตรียมวางทัพในระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยมีแคสเปอร์ชไมเคิล อลิสแตร์จอห์นสัน เคเมรอน คาร์เตอร์ วิกเกอร์ ออสตัน ทิกสเตอร์ เกรกเทเลอร์ อาร์เนอร์ เอนเจนส์ คัลลัม แม็กเกเกอร์ เรโอ ฮาราเตะ นิโคลัส คุม และก็อดัม ไอดารวมไปถึงยางฮยุนจุนครับก็ขอสรุปเลยครับคู่นี้สำหรับเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าครับที่ต้องการ สาม คะแนนเพื่อลุ้นติดท็อป แปด ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแบบไม่ต้องเหนื่อยมากนักนะครับก็น่าจะทุ่มสุดใจครับสุดแรงฝ่าวิกฤตฟอร์มตก สาม เกมรวดได้ไม่ยากครับแม้ตลอด สาม เกมท้ายทุกรายการจะไร้ชัยมาของอะไรก็ตามครับแต่ว่าด้วยศักยภาพของขุมกำลังและก็แท็กติกระดับเทพของกุนซืออูไนเอมรีครับก็น่าจะฝากไปได้แบบไม่มีปัญหาครับจริงอยู่ที่เซลติกครับถ้ามองเผินๆจัดว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีไม่ธรรมดาครับแต่สำหรับเวทียุโรปแล้วพวกเขายังดูห่างไกลกับระดับหัวตารางพอสมควรครับแถมสถานการณ์ก่อนเกมก็ค่อนข้างชัวร์แล้วว่าไม่หลุดเพย์ออฟแน่นอนเหลือลุ้นได้มากสุดถึง แปด เหมือนกันครับซึ่งตัวเลือกหลักอาจจะต้องลุ้นหลายจุดสักหน่อยครับอย่างไรก็ดีครับแมตช์นี้เข้าทางเจ้าถิ่นครับรอจัดใหญ่ไฟกระพริบอย่างไม่ต้องใส่ครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้แอสตันวิลล่าชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับให้อยู่ต่อวิลล่าที่หนึ่งลูกครับ คู่ที่สามของเรานะครับเป็นการพบกันระหว่างสตุตการ์ดกับเปเชนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเตะกันเวลาตีสามครับราคาแรกเปิดมาให้เปเชต่อ ศูนย์จุดสองห้า ครับผลงานในลีกของทางฝั่งสตุตการ์ดนะครับของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยนะครับอยู่อันดับที่ ยี่สิบสี่ เลยครับแข่งเจ็ดนัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สามครับยิงได้สิบสองเสียสิบสามมีอยู่สิบแต้มเท่านั้น ส่วนเปเชครับก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ครับอยู่อันดับที่ ยี่สิบสองครับแข่งเจ็ดนัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สามเหมือนกันเลยครับยิงได้สิบเสียแปดมีอยู่สิบแต้มเท่ากันเลยครับ Head to Head ของคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับเป็นการพบกันครั้งแรกส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการนี้นะครับของสตุตการ์ดนัดล่าสุดก็ไปชนะสโตวานบัตซาวามาได้ครับสามประตูต่อหนึ่งนัดก่อนหน้าชนะยังบอย ห้าหนึ่ง แพ้เรสตาเบลเกต หนึ่งห้า แพ้อตาลันตา ศูนย์สอง แล้วก็ชนะยูเว่ หนึ่งศูนย์ ครับส่วนเปเช่บ้างครับนัดล่าสุดก็ไปชนะแมนซิตี้มาได้ครับสี่ประตูต่อสองนัดก่อนหน้าชนะซาบวก สามศูนย์ แพ้บาเยิร์น ศูนย์หนึ่ง แพ้แอตมาดริด หนึ่งสอง แล้วเสมอ พี เอส วี หนึ่งหนึ่ง ครับสภาพทีมล่าสุดของสตุตการ์ดนะครับยังมีลุ้นเข้ารอบครับแต่ต้องชนะให้ได้เพื่อการันตีครับส่วนความพร้อมจะกลับมาใช้งานเอนโซมิโอครับกองหน้าตัวหลักที่พ้นโทษแบนจากเกมลีกครับ และน่าจะลงลาดตะข่ายร่วมกับเดนิสอุนดาฟที่แต่ยังต้องวืดก็คือดองซากาดู นิโคลัสนาดี ลาคาไรมุน เอลบิลาตูเล่ และก็ยุสตินตีนะครับซึ่งพาเรดเลี่ยงอยู่เดิมครับนอกจากนั้นก็เตรียมใช้ขุมกำลังชุดเดิมครับตามแผน สี่ สี่ สอง ครับโดยมีอเล็กซานเดอร์นูเบล โจชัวฟาร์กโนมัน อาร์มินอันดากิล ยูเรียนชาบ็อก แม็กซิมิเลียนมิดเดิลสตัด เจมี่เรเวอริง ยานิกทีเคิล อังเจโลสติลเลอร์ คิดฟูริก เอนโซมิโย และก็เดนิสอุนดาฟครับส่วนเปเช่ครับต้องการสามแต้มครับเพื่อการตีเข้ารอบเช่นกันส่วนความพร้อมของทีมก่อนลงเตะนะครับจะไม่สามารถใช้งานนูโนเมนเดสครับกองกลางตัวหลักที่ติดโทษพักแข้งครับรวมถึงกองหน้าดาวรุ่งอย่างอิบราฮิมเอ็มบายครับซึ่งเลี่ยงยาวอยู่เดิมครับนอกจากนั้นประจำการพร้อมครับตามระบบ สี่ สามสาม โดยมีจานรุจิ ดอนนารุมา อาซาฟ ฮาคิมี่ มาคินยอส วิลเลียม ปาโช ลูกา อองนังเดส ชาวเนเวส วิตินยา ฟาเบียน รุย อุสมาน เดมเบเล่ เดซิเล่ ดูเอ และก็แบร์รี่ บาโคราครับก็ขอสรุปนะครับคู่นี้สตุตการ์ดครับรั้งอันดับที่ ยี่สิบสี่ ครับจึงต้องการ สาม แต้มเพื่อการันตีพื้นที่รอบเพย์ออฟครับแต่ผลงานในบ้านในรายการนี้ก็ขาดความแน่นอนครับเพราะว่าชนะเดียวนัดเดียวตลอด สาม แมตช์ที่ลงเตะนะครับและก็ไปแพ้ยังบอยมาด้วยครับส่วนเปเช่ครับก็ต้องการชัยชนะเช่นเดียวกันครับเพราะมี สิบ แต้มเท่าเจ้าถิ่นเลยครับแถมพลาดท่านอกบ้าน ยู ซี แอล ถึง สอง จาก สาม ครั้งที่ผ่านมาด้วยครับมองแล้วเกมน่าจะออกรถจริงอยู่ครับที่มาร์คสตุตการ์ดได้เปรียบเรื่องกองเชียร์นะครับทว่าทีมเยือนประสบการณ์เกมระดับมีสูงกว่าครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้เปเชชนะด้วยสกอร์ สามต่อสองครับให้อยู่เปเชที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับ ก็มาถึงคู่ที่ สี่ ของเราแล้วนะครับเป็นการพบกันระหว่าง พี เอส วี ไอน์โฮเฟนนะครับพบกับ พี พี ลิเวอร์พูลนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเตะกันเวลาตีสามครับราคาแรกเปิดมาให้ พี พี ลิเวอร์พูลต่อ ศูนย์จุดสองห้า เท่านั้นครับผลงานในลีกของ พี เอส วี นะครับอยู่อันดับ สิบเก้า ครับแข่ง เจ็ด นัดชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ สอง ครับยิงได้ สิบสาม เสีย สิบ มีอยู่ สิบเอ็ด แต้มครับส่วนก็แน่นอนเลยครับ พี พี ลิเวอร์พูลอยู่อันดับ หนึ่ง ของตารางเลยครับแข่ง เจ็ด นัดชนะ เจ็ด ครับเสมอ ศูนย์ แพ้ ศูนย์ ยิงได้ สิบห้า เสียแค่ สอง มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด แต้มนังดมครับอยู่จ่าฝูงของตารางยูฟ่าส่วนผลงานในลีกของตัวเองนะครับ พี เอส วี ก็มาจากลีกฮอลแลนด์ครับอยู่อันดับหนึ่งของลีกตัวเองแข่ง ยี่สิบ นัดชนะ สิบหก เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ครับยิงได้ หกสิบห้า เสียแค่ ยี่สิบ มีอยู่ สี่สิบเก้า แต้มค่า win rate อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับส่วน พี พี ลิเวอร์พูลก็รั้งอันดับหนึ่งจากฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยครับแข่ง ยี่สิบสอง นัดชนะ สิบหก ครับเสมอ ห้า แพ้ หนึ่ง ยิงได้ ห้าสิบสี่ เสียแค่ ยี่สิบเอ็ด มีอยู่ ห้าสิบสาม แต้มค่า win rate ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับ Head to Head ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับก็เป็นทางฝั่งของ พี เอส วี ครับเปิดบ้านแพ้ให้ลิเวอร์พูลในนัดล่าสุดครับหนึ่งประตูต่อสามครับนัดก่อนหน้าลิเวอร์พูลก็ชนะ พี เอส วี สามหนึ่ง ลิเวอร์พูลชนะ พี เอส วี หนึ่งศูนย์ พี เอส วี แพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์สาม แล้วก็ลิเวอร์พูลชนะ พี เอส วี สองศูนย์ ครับห้านัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันก็จะเป็นทางฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับที่สามารถเก็บชัยไปได้ห้านัดรวดเลยครับแต่ก็ต้องย้อนไปถึงปี สองพันแปด เลยนะครับที่ครั้งล่าสุดที่คู่นี้เจอกันส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการนี้นะครับของ พี เอส วี นัดล่าสุดกับไปชนะเซอร์เวนาเชเวดาได้ครับสามประตูต่อสองนัดก่อนหน้าแพ้แบส ศูนย์หนึ่ง ชนะชัคตาโดเนต สามสอง และชนะคิโรนา สี่ศูนย์ ครับรวมไปถึงเสมอเปเชได้ หนึ่งหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของ พี พี ลิเวอร์พูลครับนัดล่าสุดก็ไปชนะลิวได้ สองหนึ่ง ชนะคิโรนา หนึ่งศูนย์ ชนะมาดริด สองศูนย์ ชนะเลเวอร์ สี่ศูนย์ แล้วก็ชนะไลซิก หนึ่งศูนย์ ครับไม่แพ้ใครเลยครับสภาพทีมล่าสุดของ พี เอส วี นะครับของกุนซือปีเตอร์บอสครับเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะ เอ็น ไอ ซี เบดามาครับสามต่อสองในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกนะครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานไรอันฟามิงโกครับแนวรับตัวหลักที่ติดทดแบนรับแดงตรงจากแมตช์ล่าสุดเช่นเดียวกับมาลิกทิวแมนครับมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสอง ปีครับซึ่งเรียงดาวอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้นคาดว่าบอสครับเตรียมวางหมากในระบบ สี่สองสามหนึ่ง ครับโดยมีบอเตอร์เบนิเตสริชาร์ดเดเลเดสมาอาร์มันโดโอบิสโป โอลิวิเย่ บอสกานี เมาโร จูเนียร์ ยอร์ดี้ ชูเทน โยอีเฟมัน โยฮาน บากาโยโก กุสทิล โนอาแหล่ง และก็ลุกเดยองครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตครับเพิ่งจะเปิดรังได้ยำเอฟซีไปสี่ต่อหนึ่งครับในลีกเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเว้นจากดิโก้โชต้ากับโจโกเมสนะครับสองแข้งเดี้ยงขาวซอกครับซึ่งอยู่ระหว่างพักฟื้นฟูสภาพร่างกายครับคาดว่าสล็อตครับเตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยมีอลิซงเบเกอร์ คอนเนอร์แบดลีย์ จาเรลควอนซ่า เวอร์จิลฟันไดคอนสแตนตินอส ซิมิกาส ไรอันกาเฟนแบก อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ โมฮัมเหม็ดซาลา เคอร์ติสโจน โคดี้กักโป และก็ดาวินนูนเยสครับก็ขอสรุปเลยครับคู่นี้ไม่แปลกเลยที่ทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับจะเป็นต่อไม่มากตามเนื้อเสือที่คาดไว้ครับเพราะการการันตีเบอร์หนึ่งเข้าไปรอบไปแล้วก็ทำให้พวกเขาอาจจะไม่เสี่ยงให้นักเตะมีอาการบาดเจ็บเล่นงานได้ครับและเกมล่าสุดในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีคิวเยือนบุกบอร์นมัธครับที่ช่วงนี้กำลังเทพขึ้นหิ้งอีกด้วยเชื่อว่านัดนี้อาจจะได้เห็นการ rotation ขนาดใหญ่ครับและเปิดโอกาสให้นักนักเตะดาวรุ่งกับกำลังเสริมได้มีพื้นที่ปล่อยของครับถ้ามองในมุมที่ถึงกระบุกไปแพ้เลยก็อาจจะน้อยหน่อยครับแต่หากมองในมุมเสมอแชร์แต้มก็อาจจะดีสำหรับทั้งสองทีมครับเนื่องจากเจ้าถิ่น พี เอส วี ครับหากมีอย่างน้อยหนึ่งคะแนนก็จะการันตีโควต้าเพย์ออฟทันทีเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ไม่เสมอที่หนึ่งประตูหนึ่งดีกว่าครับให้อยู่รอง พี เอส วี ที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับ และคู่ที่ ห้า ของวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกับคลับบรูซเตะกันเวลาตีสามครับราคาแรกเปิดแมนซิตี้ต่อ สองจุดสองห้า เลยครับผลงานใน ยู ซี แอล นะครับของทางฝั่งแมนซิตี้นะครับอยู่อันดับ ยี่สิบห้า เลยครับตกมาค่อนข้างไกลครับแข่ง เจ็ด นัดชนะแค่ สอง ครับเสมอ สอง แพ้ สาม ยิงได้ สิบห้า เสีย สิบสาม มีอยู่ แปด แต้มส่วนคลับบรูซนะครับอยู่อันดับที่ ยี่สิบ เลยครับแข่ง เจ็ด นัดชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ สอง ครับยิงได้ หก เสีย แปด มี สิบเอ็ด แต้มครับ Head to Head ของคู่นี้นะครับเคยพบกันอยู่ สอง ครั้งเท่านั้นนะครับเป็นการนัดล่าสุดก็เป็นทางฝั่งของแมนซิตี้ครับเปิดบ้านชนะคลับบรูซไป สี่หนึ่ง ครับนัดก่อนหน้าคลับบรูซแพ้แมนซิตี้ หนึ่งห้า ครับแต่ก็ต้องย้อนไปถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยแหละครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการนี้นะครับของแมนซิตี้ก็ค่อนข้างแย่ครับนัดล่าสุดก็ไปแพ้เปแอสเชมาครับสองต่อสี่นัดก่อนหน้าแพ้ยูเว่ ศูนย์สอง เสมอเฟเยนูร์ด สามสาม แพ้ลิสบอน หนึ่งสี่ แล้วก็ชนะสปาร์ตาปาร์ค ห้าศูนย์ เลยครับส่วนคลับบรูซครับนัดล่าสุดก็ไปเสมอยูเว่ได้ครับ ศูนย์ศูนย์ นัดก่อนหน้าชนะลิสบอน สองหนึ่ง เสมอเซลติก หนึ่งหนึ่ง ชนะแอสตันวิลล่า หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้เอซีมิลาน หนึ่งสาม ครับสภาพทีมล่าสุดของแมนซิตี้นะครับของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะเชลซีมา สามหนึ่ง ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสังเวียนนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนอกจากเชลมี่โดกูออสการ์บ๊อบและก็โรดี้ครับรวมไปถึงนาธานอาเก้กับรูเวนดิอาสครับเป็นเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงหน้าเดิมนะครับซึ่งยังไม่หายดีคาดว่าเป๊ปนะครับเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยมีเอเดอร์ซอน มูราเอส มาเตอุส นูเนส จอห์น สโตน มานูเอล คันยี่ ยอสโก กวาดิโอ เควิน เดอร์บอย มาเตโอ โคอาซิต ฟิลโฟเดน โอมา มามูช ซาวินโย และก็เออร์ลิง ฮาแลนด์ครับส่วนคลับบูธนะครับของกุนซือนิกกี้ไฮเยนนะครับเพิ่งจะเปิดรังเจ้าคอไทยมาครับ หนึ่งหนึ่ง ในลีกเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับแน่นอนว่าขุมกำลังหลักทั้งหมดอยู่กันครบนะครับคาดว่าไฮเยนครับเตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยมีซีมงมินโยเล่ครับคิเลนี่ซามเบ้โคเอลออเดอร์เซสแบนดอนเมเคเล่แม็กซิมเดอกูเป ราฟาเอลออเยนเตกาอาดอนจันซารีอูโกวาเรเซนฮันฟานาเกนคริสตอสโซลิสและก็กุสตาฟนิลสันครับก็ขอสรุปเป็นครับคู่นี้ดูเหมือนว่าตอนนี้สภาพจิตใจและความมั่นใจของเจ้าบ้านแมนซิตี้ครับจะใกล้กลับเข้ามาสู่ยุคเทพอีกครั้งครับแม้ในรายชื่อรายการเหล่านี้จะแพ้ให้กับเปเช่มาก็ตามครับแต่สถานการณ์ก็ลุ้นเข้าสู่รอบถัดไปในโควต้าเพย์ออฟก็ยังถือว่าไม่ยากมากนะครับและแทบจะอยู่ในมือของพวกเขาเองด้วยซ้ำเพราะการเปิดรังเผชิญหน้ากับคลับบรูซครับคู่แข่งโดยตรงนี้หากเรือใบสีฟ้าไล่ถล่มเก็บชัยมาได้ก็อาจจะเป็นทีมเยือนเองครับที่หลุดไปท็อป ยี่สิบสี่ เลยก็เป็นได้ครับฉะนั้นระดับกุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับเตรียมเล่นใหญ่แบบไม่สนเกมลีกสุดสัปดาห์ที่ต้องไปบุกเยือนอาร์เซนอลกันแล้วครับเพราะโอกาสได้ไปต่อในเวทียุโรปบอกได้เลยว่าเตรียมใส่หมดปอกครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้แมนซิตี้ชนะด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับให้อยู่ต่อแมนซิตี้ สองจุดสองห้า ครับ และก็มาถึงคู่ที่หกของเรานะครับสามคู่ท้ายนี้เราก็จะไปกันแบบไวๆเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างยูเวนตุสกับเบนฟิก้านะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเตะกันมาตีสามราคาแรกเปิดมาให้ยูเว่ต่อ ศูนย์จุดสองห้า ครับผลงานใน ยู ซี แอล ของยูเว่นะครับอยู่อันดับ สิบเจ็ด เลยครับแข่งเจ็ดนัดชนะสามเสมอสามแพ้หนึ่งยิงในเก้าเสียห้ามีสิบสองแต้มส่วนเบนฟิก้าก็อยู่อันดับที่ยี่สิบเอ็ดครับไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่มีอยู่สิบแต้มครับผลงานในลีกของตัวเองนะครับจากลีกอิตาลีนะครับของยูเว่ก็อยู่อันดับห้าส่วนเบนฟิก้าก็มาจากโปรตุเกสครับอยู่อันดับสองของตารางครับ head to head ของคู่นี้เนี่ยนะล่าสุดก็เคยเจอกันเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครับก็เป็นทางฝั่งของเบนฟิก้าครับเปิดบ้านเอาชนะยูเว่ได้สี่ต่อสามครับห้านัดหลังสุดในรายการนี้นะครับเป็นนัดล่าสุดของยูเวนตุสครับเสมอกับคลับบรูซได้ ศูนย์ศูนย์ ส่วนเบนฟิก้าก็ไปแพ้บาร์เซโลนา สี่ห้า ครับตัวหลักครับที่คาดว่าจะลงของยูเว่ก็จะมีเคเฟนตูรามฟรานเซสโกคอนเซซาเทิร์นคูปไมเนอร์ เคนานยูดิสและก็ดูซานวลาโฮวิชครับส่วนเบนฟิก้าก็จะมียานนิคลาสบาเต้ เฟรดิกเออร์เนสฟาเรนติโนออคุนคอกชูอังเคลดิมาเรียเวเลนกิสพาบลิดิสและก็เคริมอักตุโกกูครับก็ขอสรุปเลยครับคู่นี้ยูเวนตุสครับลอยตัวแล้วเพราะการันตีหนึ่งในยี่สิบสี่ทีมแน่นอนครับแต่ถ้าชนะก็จะมีโอกาสเข้ารอบอัตโนมัติครับแต่มองแล้วก็ลุ้นเหนื่อยนะครับอย่างไรก็ตามว่าพวกเขาจะลงสนามโดยไม่มีแรงกดดันมากนะครับขณะที่ผลงานในบ้านในรายการนี้เข้าวินได้สองจากสามแมตช์ได้ครับส่วนเบนฟิก้าครับก็จะพลาดไม่ได้ครับเพราะถ้าหากพลาดก็มีสิทธิ์ตกรอบครับจึงมาเน้นเต็มตัวเพื่อหนึ่งคะแนนเป็นอย่างน้อยครับประกอบกับผลงานนอกบ้านอยู่เสียก็ไม่ธรรมดาครับเข้าวินได้สองจากสามทิปเช่นกันและออกไปแพ้บาเยิร์นแค่ศูนย์ต่อหนึ่งครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้มันได้เสมอที่ หนึ่งหนึ่ง ครับให้อยู่รองเบนฟิก้าที่ ศูนย์จุดสองห้า ดีกว่าครับ มาถึงคู่ที่ เจ็ด ของเราแล้วนะครับ เป็นการพบกันระหว่างคิโรนากับอาร์เซนอลนะครับ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนเดิมครับ เตะกันเวลาตีสามราคาแรกเปิดให้อาร์เซนอลต่อหนึ่งลูกครับ ผลงานใน ยู ซี แอล ของคิโรนานะครับ ก็อยู่อันดับ สามสิบเอ็ด เลยครับ แข่ง เจ็ด นัดชนะแค่ หนึ่ง ครับเสมอศูนย์แพ้หกยิงได้สี่ เสีย สิบเอ็ด มี สาม แต้ม ส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลก็อยู่อันดับ สาม ของตารางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยครับ ผลงานในลีกของตัวเองนะครับคิโรนาก็มาจากลาลิกาสเปนครับอยู่อันดับ แปด ส่วนอาร์เซนอลก็มาจากพรีเมียร์ลีกอยู่อันดับ สอง ครับ head to head ของคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับ เป็นการพบกันครั้งแรก ส่วนฟอร์มก่อนหน้าในศึก ยู ซี แอล ของคิโรนาครับ นัดล่าสุดก็ไปแพ้ เอซีมิลานมาครับศูนย์ประตูหนึ่งทางฝั่งของอาร์เซนอลครับ นัดล่าสุดก็ไปชนะดินาโมซาเกร็บมา สามศูนย์ ครับ ตัวหลักครับที่คาดว่าจะลงของคิโรนาครับก็จะมีโอริโอโรเมอู วิกเตอร์ ทาซิฮาน ดอนนี่ ฟันเดเบก อาร์นาล ดานยูมา และก็อาเบล รุยครับ ส่วนอาร์เซนอลครับก็จะมีไมลุอิส เคลลี่ โทมัส ฟาเต จอร์จินโย ดิเคนไลท์ อีธาน เอ็นวาเนรี่ ไคฮาแวต และก็เรนโด ทอสซาครับก็ขอสรุปเลยนะครับ คู่นี้มีเปอร์เซ็นต์ไม่น้อยครับที่ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลครับจะเลือก rotation ในหลายๆจุดครับเพราะเกมลีกสุดสัปดาห์ที่มีคิวเยือนปะทะเดือดแมนซิตี้รออยู่แถมสถานการณ์ในหลายรอบนี้ก็ค่อนข้างลอยลำครับและขอมีเพียงแต้มเดียวก็การันตีท็อปแปดแน่นอนครับแม้อาจจะมีการส่งสำรองลงเตะเยอะก็จริงครับแต่ด้วยศักยภาพของทีมครับระบบการเล่นที่ค่อนข้างแข็งแกร่งครับและความมั่นใจที่พกมาเต็มสูบเชื่อว่าทริปเยือนคิโรนารายการนี้ก็เหมือนกระสอบทรายให้คู่แข่งซ้อมเกมรุกครับซึ่งตลอดสี่ครั้งหลังสุดนอกจากจะแพ้รวดแล้วก็ยังยิงใครไม่ได้เลยสักลูกเดียวครับบอกตรงครับสภาพนี้รอดยากมีสิทธิ์เจอทีมเยือนแบบชุดสองไล่ยิงสบายเท้าครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้อาร์เซนอลชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับให้อยู่ต่ออาร์เซนอลที่หนึ่งลูกครับ และก็มาถึงคู่สุดท้ายของเราแล้วนะครับ เป็นการพบกันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกครับกับสโลวานบาติสลาวาครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเตะกันเวลาตีสามครับราคาแรกเปิดให้บาเยิร์นต่อถึง สี่จุดสองห้า ลูกครับผลงานใน ยู ซี แอล ของสโลวานบาติสลาวาก็รังบวยดังลองบวยครับอยู่อันดับ สามสิบห้า ของตารางครับแข่งเจ็ดนัดชนะศูนย์เสมอศูนย์แพ้เจ็ดครับยิงในหกเสียไปถึง ยี่สิบสี่ มีอยู่แค่ศูนย์แต้มครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกครับอยู่อันดับ สิบห้า ของตารางเลยครับแข่งเจ็ดนัดชนะสี่เสมอศูนย์แพ้สามครับยิงได้สิบเจ็ดเสียสิบเอ็ดมีอยู่สิบสองแต้มครับ head to head ของคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับเป็นการพบกันครั้งแรกส่วนฟอร์มล่าสุดในรายการนี้นะครับของบาเยิร์นมิวนิกก็ไปแพ้เฟเยนูร์ดมาครับศูนย์ประตูต่อสามแบบงงๆครับของสโลวันบาติสลาวาก็ไปแพ้สตุตการ์ด หนึ่งสาม ครับตัวหลักครับที่คาดว่าจะลงของเจ้าถิ่นบาเยิร์นมิวนิกครับก็จะมีโจชัวคิมมิชอเล็กซานเดอร์ พับโลวิช ไมเคิลโนริเซ่ จามามูเซล่า คิงซี่ โคมัน และก็แฮร์รี่เคนครับส่วนสโลวานบาติสลาวาครับก็จะมีคิเรกอส ซาฟิซิสติการบาเซกยาน โมโก โทริส และก็โรเบิร์ต มาร์คครับรวมไปถึงดาวิด สเตเล็กก็ขอสรุปเลยครับคู่นี้เจ้าถิ่นบาเยิร์นมิวนิกครับยอดทีมจากเยอรมันสถานการณ์ปัจจุบันของพวกเขารั้งที่อันดับ สิบห้า ของตารางแชมเปี้ยนลีกครับอยู่ในตำแหน่งเพย์ออฟครับโอกาสจะทำแต้มทะลุขึ้นมาพื้นที่ท็อปแปดคว้าตัวผ่านเข้ารอบอัตโนมัติซึ่งยังต้องลุ้นอันดับแปดอยู่ครับอย่างเลเวอร์คูเซ่นไม่ชนะและพวกเขาจะต้องชนะสโลวานในเกมนี้แบบถล่มทลายเพื่อทำให้ผลต่างประตู ได้เสียเหนือกว่าทีมอื่นๆครับก็จะทำให้เสือใต้ผ่านเข้ารอบทันทีครับเกมนี้เดิมพันสูงครับเพราะว่าบาเยิร์นเป็นฝ่ายต่อถึงสี่ลูกคูบลูกสี่ลูกครึ่งครับเพราะจำเป็นต้องชนะและยิงให้เยอะเข้าไว้ครับทำให้มองว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับมองว่ามีรุ้นมากกว่าครับเพราะว่าบาเยิร์นเกมรุกคมกริบครับบวกกับสโลวานครับมีผลงานในรายการนี้ที่ย่ำแย่ครับเพราะว่าแพ้ไปรวดทุกเกมครับแถมเสียไปถึงยี่สิบสี่ลูกครับเหนือกว่าทุกทีมในรอบนี้บ่งบอกชัดเจนว่าเกมรุกของเขาเลวร้ายมากๆครับดังนั้นเกมวันนี้อยู่ฝั่งต่อน่าจะดีที่สุดครับเชื่อว่าบาเยิร์นเดินเครื่องไล่บี้เอาชนะได้อย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมเล่นบาเยิร์นมิวนิกชนะด้วยสกอร์หกประตูต่อหนึ่งครับให้อยู่ต่อบาเยิร์นที่ สี่จุดสองห้า เลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ก็อย่าลืมคู่ วี ไอ พี ประจำวันของเรานะครับเป็นการพบกันระหว่างแบดกับเรอัลมาดริดนะครับเตะกันเวลาตีสามและก็สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางของวันนี้รวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้เน้นๆกันวันต่อวันเลยนะครับ รบกวน add มาได้เลยครับที่ แอท เค บี สามสาม แอท เค บี สามสาม อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนสรุปของวันนี้ครับคู่แรกบาร์เซโลนากับอตาลันตานะครับผมให้เสมอ สองสอง ให้อยู่รองอตาลันตาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่ที่สองครับแอสตันวิลล่ากับเซลติกผมให้วิลล่าชนะ สามหนึ่ง ให้อยู่ต่อวิลล่าที่หนึ่งลูกคู่ที่สามครับสตุตการ์ดกับเปเช่ผมให้เปเช่ชนะ สามสอง ครับให้อยู่ต่อเปเช่ที่ ศูนย์จุดสองห้า คู่ที่สี่ครับ พี เอส วี กับลิเวอร์พูลผมให้เสมอ หนึ่งหนึ่ง ให้อยู่รอง พี เอส วี ที่ ศูนย์จุดสองห้า คู่ที่ห้าครับแมนซิตี้กับคลับบรูซผมให้แมนซิตี้ชนะ สามศูนย์ ให้อยู่ต่อแมนซิตี้ที่ สองจุดสองห้า คู่ที่หกยูเว่กับเบนฟิก้าผมให้เสมอ หนึ่งหนึ่ง ให้อยู่รองเบนฟิก้าที่ ศูนย์จุดสองห้า คู่ที่เจ็ดครับคิโรนากับอาร์เซนอลผมให้อาร์เซนอลชนะ สองศูนย์ ให้อยู่ต่ออาร์เซนอลที่หนึ่งลูกและคู่สุดท้ายครับบาเยิร์นมิวนิกกับสโลวานบราติสลาวาผมให้บาเยิร์นชนะ หกหนึ่ง เลยครับให้อยู่ต่อบาเยิร์นที่ สี่จุดสองห้า ครับและก็ขอย้ำกันอีกครั้งว่านี่เป็นแค่แนวทางเบื้องต้นที่ผมวิเคราะห์ไว้ล่วงหน้าเท่านั้นนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นผมจะคัดเน้นๆแบบทำเงินกันให้อีกทีครับและก่อนจากกันนะครับรบกวนทุกท่านหน่อยครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ